อย่างของบ้านเราเนี่ยถ้าหยิบยกอีกหนึ่งตัวแปรมาเนี่ยมันต้องมีของเรื่องของโรงสีด้วยไหมฮะ
อ่า
ที่ต้องมาเป็นแบบอีกหนึ่ง player ในเรื่องนี้ด้วยไหมฮะ
อ่าใช่
คืออาจารย์วินัยคิดว่ายังไง
ใครมีอำนาจต่อรองใช่ไหม
เออใช่เพราะว่าคือชาวนาก็คงจะต่อรองไม่ค่อยไหวอะกับโรงสีอะ
คิดกลับไปสมัยเป็นนักเรียนที่เขาบอกว่าพยายามจะอธิบายว่าทำไมชาวนาถึงยากจนทำไมเกษตรกรถึงไม่ได้ลืมหูลืมตาสักทีก็พยายามจะหาเขาเรียกว่าแพะรับบาป
อืม อืม อืมอืมอืม
scapegoat ว่าจะ blame ใครนะที่ชาวนายากจนเนี่ย
อืม อืม อืมเพราะใครเนาะอืม
ซึ่ง สมัยเป็นนักเรียนเนี่ยก็ถ้าอยากจะตอบข้อสอบให้ได้คะแนนดีๆเนี่ยง่ายมากทุกคนตอบเหมือนกันหมดพ่อค้าคนกลาง
เอาพ่อค้าคนกลางเออครับผม
<laughs>
ใช่มันเป็นคำตอบที่มีอยู่ช่วงยุคหนึ่งเลยอะเออที่มันจะเป็นคำตอบที่
อ่าใช่ก็ด่าพ่อค้าคนกลางไว้ก่อน
อาใช่ๆๆอืมอืม
ซึ่งมันง่ายใช่ไหมแล้วก็จินตนาการก็โอ้โหพวกนายทุนหน้าเลือด
อืมอืม
กดราคาเกษตรกรแล้วก็มาขายในตลาดราคาแพงๆรวยอยู่คนเดียวพ่อค้าคนกลางรวยมากสบายไม่มีใครมีอาชีพสบายเท่าพ่อค้าคนกลางเนี่ยเรียกว่าวาทกรรมที่มาตรฐานมากแล้วก็สมัยเป็นนักเรียนเนี่ยตอบเนี่ย
อืม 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 ได้ยินประจำอืม
เดี๋ยวนี้ก็ยังพอได้ยินอยู่เหมือนกันเวลาสอนในห้องก็ถามนักศึกษาเรื่องปัญหาเรื่องของเกษตรกรบางทีก็ยังมีหลุดๆมาเหมือนกันว่าอ๋อพ่อค้าคนกลางเอารัดเอาเปรียบอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนเรียนเศรษฐศาสตร์จริงๆเนี่ยบอกว่าเฮ้ยการเป็นพ่อค้าคนกลางนี่มันไม่ใช่ว่ารวยง่ายๆนะเว้ยมันก็รับความเสี่ยงเยอะเหมือนกันนะ
อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืม อืม
คือซื้อของเข้ามาเนี่ยคราวนี้ความเสี่ยงตกอยู่ที่เราหมดนะ
อืมอืม
เวลาเอาไปขายเนี่ยจะขายได้หมดหรือเปล่า
อืมอืม
แล้วก็หันหลังก็ไปอีกทีเนี่ยราคาตลาดมันจะเหลือเท่าไหร่จะขายได้หรือว่าเกิดขายได้ช้าเกิดความเสียหายอะไรพวกนี้ฝนตกความชื้นอะไรต่ออะไรขึ้นราข้าวของเสียหายเนี่ยความเสี่ยงตกอยู่ที่พ่อค้าคนกลางหมดนะเว้ยคืออย่าคิดว่าพ่อค้าคนกลางนี่เป็นอาชีพที่แบบว่ารวยสบายไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะถ้ามันง่ายขนาดนั้นเนี่ยใครๆคงเป็นพ่อค้าคนกลางกันหมด
อืมอืม อืมอืม คงเป็นกันหมด <chuckles> เออๆๆๆๆๆ
เพราะฉะนั้นอย่าด่วนคิดซะว่าอ๋อจะโทษใครโทษพ่อค้าคนกลางมันก็
อืมอืม
อาจจะไม่แน่เสมอไปก็ต้องมองตรงนี้ด้วยถ้าไม่มีพ่อค้าคนกลางการที่สินค้าจะมาถึงตลาดได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันต้องมีเรื่องโลจิสติกมันต้องมีเรื่องการบริหารความเสี่ยงมันต้องมีเรื่องอะไรต่ออะไรต้องมีการ
อืม อืม อืมอืม อืม
forecast ว่าปีนี้คนจะอยากกินเท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น
อืมอืมอืม อืมอืม
ก็ขอดอกจันไว้ก่อนแล้วกันว่าไม่ใช่ว่า
อืม
knee jerk เกษตรกรจนก็โทษพ่อค้าคนกลางไว้ก่อนมันไม่แน่นอน
เอออืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีประเด็นคือว่ามันก็เป็นเรื่องอำนาจต่อรองใช่ไหมว่าเกษตรกรเวลาขายผลผลิตเนี่ยมีทางเลือกหรือเปล่าคือถ้ามีโรงสีหลายๆโรงสีหรือมีคนกลางหลายๆคนที่ต้องมาแข่งกันอะไรเนี่ย
อืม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 
เนี่ยมันก็มีโอกาสที่ชาวนาจะมีอำนาจต่อรองสามารถที่จะ
อืมเลือกได้เลือกได้เลือกจะขายผลเออเลือกจะขายผลผลิตอืม
เลือกเอ้ยคุณมากดราคาผม ผมขายให้คู่แข่งคุณแทนนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นประเด็นอาจจะอยู่ไม่ใช่ว่าพ่อค้าคนกลางแต่ต้องมีการแข่งขันต้องสามารถเปิดให้คนเข้ามาเปิดโรงสีทำเป็นพ่อค้าคนกลางได้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นคือยิ่งเยอะยิ่งดี
อืม อืม อืมอืม
เพราะว่าสำหรับคนขายแล้วเนี่ยถ้ามีทางเลือกมีคนซื้อที่สามารถที่จะขายให้ได้คนซื้อมากๆเนี่ยอำนาจต่อรองมันก็เพิ่มขึ้นด้วย
อืม
ถ้าอยากจะช่วยก็ช่วยตรงนี้ดีกว่าส่งเสริมให้มีการแข่งขันมากขึ้น
ครับ อืมยิ่งแข่งขันเยอะก็ยิ่งดีอืม
ใช่